Half Thai Irish.
HalfThai Irish.
Half Thai Irish.
<laughs>
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Half Thai Irish กันอีกแล้วนะคะ ในเวลาดีๆแบบนี้ เจ็ดโมงเช้าของทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทาสีบ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Yes <laughs> เหนื่อยพอสมควรค่ะ เหนื่อยเอาเรื่องเลย พอทาสีเสร็จแล้ว อากาศก็เริ่มครึ้มๆ ฝนก็เริ่มลงมานะคะ โชคดีมากค่ะที่ทาสีเสร็จก่อนค่ะ ใช้เวลาในการทาสีทั้งหมดเวลา ห้าวัน <laughs> โหดร้ายเหลือเกิน <laughs> ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสีรอบๆบ้านนะคะ ว่าทาออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ สำหรับการทาสีบ้านใหม่ของ Half Thai Irish คลิปนี้นะคะ ก็เผื่อว่าจะเป็นไอเดียสำหรับใครบางคนที่กำลังจะทาสีบ้าน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทาสีไหนดีนะคะ ก็อยากจะมาแชร์นะคะว่าสีที่เราเลือกนะคะ เป็นสีของอะไรแล้วก็สีแบบไหน แล้วก็คุณจะทาแบบไหนยังไง ก็เผื่อว่าจะเป็นไอเดียเล็กๆค่ะ ค่ะของ Half Thai Irish นะคะ ก็ทาสีบ้านด้วยของยี่ห้อ Deluxe นะคะ เวทเทอร์เชด ค่ะ สีอ่อนที่เราใช้นะคะก็จะเป็น Olive Garden นะคะ แล้วก็สีเข้มจะเป็น Wicklow ส่วนสีขาวเราใช้ Archie White นะคะ ค่ะ ตรงริมแล้วก็ขอบด้านล่างนะคะ จะใช้สีเข้ม ส่วนตรงเสานี้ค่ะ <laughs> ดีไซน์นิดหน่อย <laughs> ก็จะทำเป็นสีเข้ม แล้วก็สลับกับสีอ่อนของตัวบ้านตัวนี้นะคะ ใช้สีเข้มสลับกัน แล้วก็ในช่วงตรง ขอบตรงร่องด้านในค่ะ จะใช้เป็นสีขาวที่เราตัดกับขอบหน้าต่างตรงนี้ จะเป็นสีขาวสีเดียวกัน อันนี้นะคะ ค่ะ ส่วนตัวหน้าจั่วด้านบนนะคะ จะทำเป็นสีเขียวเข้มค่ะ <laughs> เพราะว่าเดิมนี้มันจะมีนกนะคะ เป็นคล้ายๆกับนกนางแอ่นนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นรังดินนะคะ ไม่ใช่รังที่ทำด้วยน้ำลาย จะมาทำรังอยู่ทุกๆหน้าร้อนค่ะ จะบินมาทำรัง ค่ะ <laughs> ก็อาจจะเป็นแบบบ้านให้เป็นแบบทาสีบ้านให้กับใครบางคนที่กำลังมองหา สีว่าจะทาสีบ้านสีอะไรดียังนึกไม่ออกนะคะ
เพื่อนๆก็ลองมองหาสีที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็เลือกมาว่าจะใช้สีเข้ม สีอ่อน แล้วก็สีขาวตรงส่วนไหนนะคะ ของเล็กนี่ที่ทาสีอ่อนที่เป็นสีพื้นนะคะ เล็กทารอบบ้านตัวนั้นเล็กใช้ถังใหญ่ค่ะ หมดไปประมาณ สิบ ลิตรนะคะ หนึ่งถังค่ะ แล้วก็ส่วนสีเข้มที่ใช้ตัดขอบด้านล่าง แล้วก็ตรงหน้าจั่วนะคะ เล็กใช้หมดประมาณ ห้า ลิตรค่ะ แล้วส่วนสีขาวที่ทาตามขอบหน้าต่าง แล้วก็ตรงมุมของบ้านนะคะ เล็กใช้หมดแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรแค่นั้นเองค่ะ เหตุผลที่เล็กใช้สีเข้มตัดขอบด้านล่าง ขอบหน้าต่าง พร้อมด้วยทาบริเวณหน้าจั่วของบ้านก็เพราะว่าเวลาผ่านไปสักพักนึงจะมีตะไคร่น้ำขึ้นนะคะ มันจะได้มองไม่เห็นชัดเจนเหมือนสีอ่อนค่ะ ส่วนหน้าจั่วของบ้านด้านบนนะคะ ในเวลาหน้าร้อน นกนางแอ่นมันจะมาทำดินใส่ค่ะ แล้วก็จะชอบขี้ <laughs> ก็จะมองเห็นขี้นกนะคะ บวกด้วยกับสีของตะไคร่น้ำเล็กก็เลยเลือกเอาสีเขียวเข้มคล้ายกับสีตะไคร่น้ำมันซะเลยค่ะ พอทาเสร็จแล้วสีเข้มๆที่ทากลับทำให้ตัวบ้านเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ การทาสีบ้านเองมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนค่ะ แถมยังประหยัดงบประมาณในการจ้างช่างด้วยนะคะ เพราะว่าค่าช่างที่นี่ราคาแพงมากค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนมีงบประมาณพอที่จะจ้างช่างหรือว่าไม่มีเวลาในการมาทาสีแบบนี้นะคะ ก็เรียกใช้ช่างมืออาชีพก็จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่างมืออาชีพเขาก็จะมีเครื่องมือแล้วก็มีวิธีการในการทาสีให้ออกมาดูดีเป็นมืออาชีพมากกว่าเรานะคะ ค่ะก็ได้เวลาเก็บอุปกรณ์ทาสีทั้งหมดแล้วนะคะ
อืม จะวางตรงนี้ <laughs> วางคือแถวไป ไปลูกไป อุ๊ยมีแปรงด้วยหนึ่งอันวางลูก ปิดเลย ช่วยมามิปิดหน่อย ช่วยมามิปิดหน่อยแล้ว เก่งมาก ดูบ้านเราสีบ้านเราสวยไหม สวยเลย <laughs> สีบ้านใหม่สวยแล้ว <laughs> สวยเลย ไหนไปเดินดูสีบ้านใหม่กันปะ เดินให้รอบๆเลย วันนี้อากาศหนาวค่ะ เมื่อวาน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา วันนี้เหลืออยู่ที่ สิบสาม องศา เย็นเย็นเย็น แลน ปะเข้าบ้านกันเถอะปะลูกปลาหนาว โอเค ฝนกำลังลงแล้วลูก ไป Misty rain ฝนหย่อยหย่อยฝนปลอยปลอยลงมาแล้ว It looks seem like already come babe. Look right there by the hill by the hill. Come on, Olan, we get in. It's rain now. It's lightly rain, rain if you don't mind. Daddy ตัดหญ้าค่ะ ของเล่นลูก <laughs> ชอบเหรอลูก <laughs> น้ำมูกไหล คุณครูโทรมาตามให้ไปโรงเรียนแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ไปโรงเรียนแล้วลูก ดีใจไหม ชอบไปโรงเรียน อเล็กชอบไปโรงเรียน เฮ้ยอย่ามาชนมามีนะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของ HalfThai Irish มาโดยตลอดนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ